หากท่านโอนเงินผิดบัญชี สิ่งที่ เจ้าของบัญชีผู้โอนเงินจะต้อง ดำเนินการอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาพบกับคำตอบขั้นตอนง่ายๆที่ท่านจะต้อง แก้ไขให้ทันท่วงทีนะครับ สวัสดีครับ เมื่อเราตกเป็นผู้ที่โอนเงินผิดบัญชี นะครับ เราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องเดินทางไปที่ สถานีตำรวจเป็นอันดับแรกนะครับ พร้อม เอกสารพยานหลักฐานดังนี้นะครับ 1 ก็คือเอกสารการทำรายการ เช่น สลิปการโอน เช่น ใบบันทึกรายการ หรือนะครับ ภาพถ่ายหน้าจอที่แจ้งผลการโอนเงินจนสำเร็จ และก็สิ่งที่ 2 ที่ต้องขาดไม่ได้ในการติดต่อราชการก็คือสำเนาบัตรประชาชน ซึ่ง ลง รายการรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ เมื่อเราไปถึงสถานีตำรวจเราต้องไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ประจำสถานีตำรวจเพื่อขอออกใบแจ้งความหรือใบบันทึกประจำวันที่ระบุเหตุการณ์พร้อมกับระบุข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ 1. ระบุชื่อธนาคารต้นทางที่เป็นฝ่ายโอนและธนาคาร ปลายทางที่เป็นผู้รับโอน 2. วันที่และเวลาที่ทำรายการ 3. จำนวนเงินที่โอน 4. ช่องทางการโอนเงินต่างๆ เช่น การโอนผ่านเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ตู้ ATM ตู้ CDM ตู้ VTM หรือจะเป็นการโอนผ่าน Mobile Banking Internet Banking 5. ชื่อบัญชีและเลขที่บัญชีของผู้ทำรายการโอนก็คือบัญชีต้นทาง 6. ชื่อบัญชีและเลขที่บัญชีของผู้รับโอนเงินผิดก็คือบัญชีปลายทาง และอันสุดท้าย ชื่อบัญชีและเลขที่บัญชีหรือ เลขพร้อมเพย์ที่ต้องการโอนเงินให้ถูกต้อง เมื่อเราได้หลักฐานตาม ข้อ 1 และข้อ 2 แล้วนะครับ เราจะต้องไปติดต่อที่ทาง ธนาคารต้นทางของผู้โอนนะครับ ในกรณีของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เพียงแค่ท่าน นะครับ ส่ง เอกสารทั้งหมดนะครับ สแกนเป็น PDF ส่งเอกสารไปที่อีเมล .co.th และระบุ subject ของอีเมลด้วยว่าเป็นชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อสะดวกของผู้ส่งเอกสาร โดยหลังจากที่ธนาคารได้รับ เอกสารแล้วจะมี SMS แจ้งกลับให้ท่านทราบหากพบว่าเอกสารไม่ครบถ้วนทางธนาคารก็จะติดต่อกลับภายใน 1 วันนะครับส่วนธนาคารอื่นๆเพื่อความสะดวกท่านก็ไปติดต่อ ยังธนาคารนะครับที่ ท่านทำรายการ แล้วทำรายการผิดนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อมานะครับเมื่อทางธนาคารได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้วธนาคารก็จะช่วยประสานกับปลายทางที่เป็นผู้รับโอนเงินหรือว่า ธนาคารปลายทางที่รับธนาคารได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวมาแล้วธนาคารก็จะแจ้งผลดำเนินการกรณีที่ผู้รับโอนยินยอมนะครับที่จะโอนเงินกลับคืนบัญชีของผู้โอนเงินผิดธนาคารก็จะดำเนินการให้นะครับโอนเงินเข้าบัญชีคืนต่อไปหรือโอนไปต่อที่บัญชีปลายทางนะครับส่วนกรณีที่
ที่โอนเงิน
เจ้าของบัญชีผู้รับ โอนเงินผิดไม่ยินยอมที่จะโอนเงินคืนให้นะครับผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีโอนเงินผิดจะต้องไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีเพื่อขอยังสถานีตำรวจนะครับเพื่อขอเอกสารตราครุฑที่เรียกว่าหมายเรียกพยานเอกสารและพยานวัตถุเพื่อออกคำสั่งทางกฎหมายให้ธนาคารผู้รับโอนเงินดำเนินการอายัดบัญชีหรือให้เปิดเผยข้อมูลบัญชีปลายทางให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อมาดูผลทางกฎหมายนะครับกรณีที่เมื่อผู้รับโอนเงินผิดไม่ยินยอมที่จะคืนเงิน
ต่อไป
ที่ตัวเองรับผิด รับโอนเงินผิดมาคืนแก่ผู้โอนที่แท้จริงนะครับ จะมีความผิด ต่อกฎหมายอาญามาตราใดบ้างนะครับก็ถือว่าสำหรับผู้ที่ได้รับ การโอนเงินผิดบัญชีนะครับแล้วก็เพิกเฉยไม่ยินยอมที่จะคืนเงินให้กับผู้ที่โอนเงินผิดถือว่า มีความผิดตาม กฎหมายนะครับฐานอะไรครับฐานยักยอกทรัพย์นะครับซึ่งผิดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 ซึ่งบัญญัติว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่นหรือที่ซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของอยู่ด้วย เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองหรือบุคคลที่ 3 โดย ทุจริตผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอกต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ